เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายพานพุ่มดอกไม้ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วัดสังฆราชาวาส ผู้แทนคุณครูชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพเจ้านางสาว ในวโรกาสอันเป็นมหามงคล
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม
ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์ให้ เพื่อ ของคณะครูสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อการปรองดองของแผ่นดิน และเพื่อมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน เราคณะครู โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ได้แสดงออกด้วยการร้องเพลงสามัคคี